กันที่อันดับ 3 น้องไซอัลบลูหรือฉายาวันเฉลิมบลูลูกชายสุดที่รักของปุ้มปุ้ยกวิน ที่บอกเลยว่าหน้าตาเนี่ยน่ารักน่าชัง ปากนิดจมูกหน่อย แถมยังหล่อได้พ่อ เฟี้ยวได้แม่ จนกลายเป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับกันอย่างมากมาย เป็นเด็กดีที่เชื่อฟังไม่ดื้อไม่ซน อารมณ์ดีอ่อนหวานอ่อนโยน และมี energy เยอะสุดๆ อีกทั้งยังมีทักษะในด้านต่างๆ ทั้งในด้านกิจกรรม กีฬา บอกเลยว่าน้องไซอัลบลูเนี่ยยืนหนึ่งในเรื่องนี้จริงๆและด้วยความที่มามี daddy มักจะชอบพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ จึงทำให้น้องไซอัลบลูเข้ากับคนอื่นได้ง่าย และไม่มีท่าทีกลัวคนอื่นอีกด้วย ไม่เท่านั้นน้องไซอัลบลูยังเป็นคลิปไวรัลในโลกโซเชียล นั่นก็คือคลิปจีบพี่สาวเซเว่นเซนบอกเลยมุกโบ๊ะบ้ามุมความเขินทำเอาพี่ๆแฟนคลับถึงกับแซวกันสนั่นว่า เด็กคนนี้เนี่ยร้ายจริงๆ แถมยังพากันโดนน้องไซอัลบลูตกกันเป็นแถวเลยทีเดียว อันดับ 2 น้องพีเจ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของบ้านพุฒจุ๋ย บอกเลยว่าหน้าตาเนี่ยน่ารักจิ้มลิ้ม แถมยังเป็นเด็กฉลาด สุภาพเรียบร้อย ดูละมุนอ่อนโยนเกินต้าน อีกทั้งยังรู้เรื่องรู้ความ ความจำดีเยี่ยม ช่างพูดช่างคุย โต้ตอบกลับได้เก่งสุดๆ ทำเอาแฟนคลับต่างหลงรักกันไม่หวาดไม่ไหว แถมยังแห่เอ็นดูกันยกใหญ่อีกด้วยซึ่งแม่จุ๋ยได้ออกมาพูดถึงน้องพีเจเอาไว้ว่า ในตอนนี้กำลังเป็นตัวของตัวเองและติดพ่อหนักมาก ถ้าพ่ออุ้มก็จะสู้รบตบมือตามสไตล์ผู้ชาย ส่วนกับแม่จะนิ่งเรียบร้อย แต่อยู่กับพ่อก็จะเรียกร้องอะไรเป็นพิเศษ อยู่บ้านเขาพูดเยอะมาก พูดเป็นเรื่องเป็นราว รู้สึก Amazing ในสิ่งที่เขาพูด และใจหายที่เขาโตเร็ว บางอย่างเขากำลังเริ่มจำจากคนอื่นๆ จากสภาพแวดล้อม เป็นเด็กที่เริ่มพูดเร็ว คนรอบข้างก็ต้องระวังในการพูดกับเขา และลูกค้าเริ่มติดต่อมา แต่เป็นสินค้าสำหรับเด็ก 5 ขวบ ก็เลยขอบคุณลูกค้าไป จริงๆ ลูกอายุยังไม่ถึงรอแป๊บหนึ่งนะคะ และนี่คือความฉลาดและความน่าเอ็นดูของน้องพีเจ ที่จะทำให้แฟนคลับอยากมีเต้าเด็กคนนี้เป็นของตัวเอง อันดับ 1 น้องโฮม หนุ่มน้อยขวัญใจชาวโซเชียล ลูกชายสุดหล่อของพ่อพอสรัน เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่น่าเอ็นดูอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ เพราะไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็น่ารักไปซะหมด ตากลมแป๋ว ปากนิดจมูกหน่อย หน้าฟัดหน้ากอดสุดๆ บอกเลยว่าน้องโฮมเนี่ยกลายเป็นซุปตาที่มีแฟนคลับแซงหน้าป๊าป๊าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งด้านพอร์ชเองก็ได้เคยออกมาบอกเอาไว้ว่า ทุ่มเวลาให้ลูกแบบ full time และยังเลี้ยงเองแบบ 100% คอยศึกษาเรียนรู้การเลี้ยงลูกจากกลุ่มแม่และเด็ก ไม่เท่านั้นยังมีความละมุนทั้งพ่อทั้งลูก ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าลูกใคร เพราะทั้งหน้าตาทรงผมลักษณะท่าทาง ที่บอกเลยว่าถอดแบบกันมาเป๊ะๆ ถ้าบอกว่าเป็นป๊าป๊าพอไซส์จิ๋วก็เชื่อนะเนี่ย อีกทั้งยังเป็นเด็กอารมณ์ดี ขี้เล่น ช่างพูดช่างคุย และมีพัฒนาการรวดเร็วแบบก้าวกระโดด คอยจดจำสิ่งต่างๆ รอบตัวได้อย่างดีเยี่ยม ไม่เท่านั้นป๊าป๊าก็มักจะออกมาแชร์โมเมนต์ของน้องโฮมอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงโมเมนต์ฮาๆบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างตกหลุมรักและเอ็นดูน้องโฮมกันหนักมาก จนหาทางออกไม่เจอกันเลย